ชีวิตของลูกผู้ชายคนนี้ขอแลกกับทุกอย่างเพื่อที่จะได้เจอกับคุณแม่
ผมยอมที่จะแลกทุกอย่าง เพื่อได้เจอแม่
วันนี้ทีมอีเต้ยอีจันเดินทางมาไกลถึงอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับเคสใหม่ของเราพี่บอยภราดรทองเชื้อขอให้ช่วยตามหาคุณแม่ที่พลัดพราก สามสิบเอ็ด ปีชีวิตของลูกผู้ชายคนนี้ขอแลกกับทุกอย่างเพื่อที่จะได้เจอกับคุณแม่ไปคุยกับพี่บอยครับ
ชื่อเล่นชื่อบอยครับชื่อจริงภราดรทองเชื้ออายุก็น่าจะเข้าปีนี้สี่สิบ ย่างสี่สิบ อยากให้พี่เต้ยตามหาแม่เพราะว่า เจอครั้งล่าสุดครั้งสุดท้ายก็น่าจะประมาณเก้าขวบ ผมยอมที่จะแลกทุกอย่าง เพื่อได้เจอแม่ ไม่ใช่ว่าเราโตแล้วอยากจะเจอเราอยากเจอแต่ ช่วงเด็ก ประมาณสิบเอ็ด สิบสองแล้ว เราก็พยายามที่จะถามป้าอะไรเงี้ยแต่ป้าก็ไม่เคยบอก มันก็เลยแบบว่า มันก็เหมือนแบบพอโตมายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เราก็เคยถามพ่อแต่พ่อก็ เหมือนแบบว่าเขาไม่รู้แล้วบอกว่าไปเจอที่กรุงเทพเพียงเดียว
อืม
พ่อก็ไม่เคยไปบ้านทางโน้น แล้วพอพอช่วงประมาณ สามสิบห้านี่แหละไปที่อำเภอไปตามหาแม่แล้วก็ไปค้นประวัติที่โรงเรียนประถมอะไรเงี้ย
อืม ๆ
มันก็ไม่เจอไม่ไม่เจอเลขประจำตัวประชาชนแม่มันก็เลย มันก็เลยต้องหยุด เท่าที่จำได้เนี่ยนางที่บ้านเล่าให้ฟังว่า เขาไม่ได้โทษแม่ที่ทิ้ง แต่เขาต้องโทษที่พ่อแต่ตอนนั้นพ่อเสียแล้ว โทษที่เพราะว่าพ่อเมาเหล้าแล้วก็ตบตีอะไรเงี้ยคือแม่ก็ทนไม่ไหว ทิ้งไปแต่น้องคนเล็กน่าจะไม่ไม่ถึงขวบ นั่นนะครับแล้วก็แล้วก็ทิ้งไปน่าจะประมาณตอนนั้นผมน่าจะประมาณ ขวบ ขวบกว่า นั่นนะครับ แล้วก็ตั้งแต่นั้นก็ไม่ได้เจออีกเลย ป้าแอร์เขาก็เคยเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นเพื่อนแม่เคยทำงานด้วยกันอะไรอย่างนี้พอถามปุ๊บแม่อยู่ไหนเขาก็ไม่ยอมบอก แต่แฟนป้าแอร์ลุงเท่า เขาเคยเล่าให้ฟังว่าเคยไปนอนไปกินอยู่ที่บ้านแม่ รู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่พอเราจะถามปุ๊บเหมือนป้าเขาก็ไม่อยากให้บอกเหมือนแบบเหมือนเรียกลุงก่อนอะไรเงี้ยก็เลยลุงก็เลยไม่ได้ตอบ กลับมาหาตอนเก้าขวบ กลับมาตอนเก้าขวบเนี่ยผมจำได้มาบ้านป้าแอร์ บ้านป้าแอร์แล้วก็แม่ก็มาหา คือให้คนมาตามก่อน
อือๆ
ตอนนั้นให้คนมาตามที่บ้านก็บอกว่าแม่มาหาแล้วที่บ้านก็ให้ไป ให้ไปตอนแต่ก่อนจะให้ไปเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่า ถ้าเขาชวนไปอยู่ด้วยก็บอกว่าไม่ไปนะไม่ต้องไม่ไป พอไปหาก็คือทั้งวันก็จะอยู่กับแม่ ดีใจมาก เป็นอะไรที่ดีใจมากแล้ว คือก็พูดได้ว่าไปอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเรามีแม่นะไปร้านค้า ไอ้บอยมีแม่ด้วยเขาก็แบบไอ้บอยมีแม่วันนี้แม่บอยมาด้วยนะ ได้ยินกอดแม่ ตอนอยู่ร้านค้า คือแม่ถามจะเอาอะไรก็ยืนก็ยืนเกาะกอดแม่อยู่งั้นนะ แม่ถามว่ารักเขาไหม บอกรัก ไปอยู่แม่ไหม ถ้าเขาชวนไปอยู่ด้วยก็บอกว่าไม่ไปนะไม่ต้องไม่ไป เราก็ยังตอบไม่ได้เพราะว่าที่บ้านก็สั่งเอาไว้เพราะที่ ผมนี่โดนที่บ้านหนักมาก เวลาโดนตีอะไรเงี้ย มัน มันเยอะที่ผมโดนอะ
มันมีความรู้สึกที่อยากจะอยู่กับแม่มากกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ความรู้สึกผม คือถ้าตอนนั้นนะถ้าอยู่กับแม่ ยอมรับว่าโอเคเลย
ชะตาแกล้งจนอ่อนล้า เหตุผ่านมาสุดใจฝืน โอ้อดีตมันขมขื่น อยากย้อนคืนแก้ไขก็ไร้ทาง ขอเพียงสักครั้งได้พบเจอ กับบางคนที่ใจยังตกค้าง ก็ลมหายใจ จะจืดจะจางฉันยังรักยังหวัง ยังอยากพบเจอ อยากพบเจอ อยากพบหน้า
ขอกราบเท้าสักครั้งหนึ่ง ขอกอดผมขอแค่นั้นเอง อยากรู้ว่าเขาสบายดีไหมแค่นั้นเองครับ ไม่ขออะไรขอทุกวันแม่เนี่ยผมขอไปกราบสักครั้งหนึ่ง
แต่วันที่จากไกล
เหมือนพ่อแม่คนอื่น
หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี
รักแม่ รักแม่มาก
ภารกิจแห่งความหวังเคสนี้ครับตามหาคุณแม่ให้กับพี่บอย จากที่เช็คมาแล้วเนี่ยคำตอบเรายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับได้มาสองคนสองจังหวัดต้องตามไปลุ้นกันอีกทีนึงว่าหวยจะออกที่คนไหนหรืออาจจะไม่ใช่ทั้งสองคนเลยก็ได้ต้องไปดูกันครับว่าบทสรุปของเคสนี้จะจบยังไงไปกันครับ โทษจ้าคุณพี่บ้านเลขที่พันกว่าไปทางไหนล่ะจ๊ะ
พันกว่า
พัน
เมียงหวานของเราแปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้าเหรอไปทางนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่เก้าร้อยกว่าไหม หรือหนูต้องไปทางไหน ไม่รู้ใช่ไหมไม่เป็นไรขอบคุณนะครับ เราเจอบ้านอสมนะครับ เดี๋ยวลองถามดูก่อนเพราะว่าบ้านเลขที่มันไม่แน่ สวัสดีจ้าคุณพี่ หนูจะรบกวนสอบถามหน่อยพี่เป็นอสมใช่ไหม บ้านเลขที่บ้านเลขที่หนึ่ง ไปทางไหนล่ะจ๊ะพี่จ๋า
เออเดี๋ยวนะ
พี่พี่พอจะรู้จักคนชื่อจันทราทองเชื้อไหม
เออจะบอกให้ว่า มันซอยซอยข้างหน้าเนี้ย
ซอยข้างหน้านี้เหรอ
ค่ะซอยสี่เนี่ยนะ
ซอยสี่จ้ะ
ค่ะคุณเข้าไปแล้วอยู่ซ้ายมือ
ครับผม
ค่ะนั่นนะบ้านนั้น
โอเคโอเคขอบคุณมากจ้ะพี่จ๋าขอบคุณครับโอเคเนี่ยอยู่ซอยข้างหน้านี้เลยอาจจะเดินไปเลยก็ได้
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นี่หรือเปล่านี่สามสามไม่เป็นไรครับพี่ขอโทษทีครับ ครับ <laughs> เดินเลยมาเฉยเลย เอ้าล็อกจากข้างหน้า สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย สวัสดีครับ พี่ขอโทษทีครับ ใช่บ้านเลขที่หนึ่ง นะครับพี่ เจอแล้ว พี่ขอรบกวนที พอดีผมมาจากเพจอีเต้ยอีจันนะครับพี่ เป็นรายการตามหาคนพลัดพรากจากกัน ทีนี้มีลูกชาย มีลูกชายคนหนึ่งเขาเขาบอกให้ช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อยอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ผมไปเช็คมา เขาบอกว่าแม่เขาอะชื่อจันทราทองเชื้อ ที่บ้านนี้มีคนชื่อจันทราทองเชื้อไหมครับพี่
เจ้าของบ้านครับผมมาเช่าเขาอยู่
อ๋อ พี่มีเบอร์เขาไหมอะ
มีครับ
เดี๋ยวเราต้องโทรถามเขาอีกทีนึง จะใช่คนนี้หรือเปล่า เอ๊ะ หรือไม่ใช่หรือยังไง
อยากได้ยินชื่อเล่น
เพราะว่า เพราะว่าจากที่เราได้เป้าหมายมาเนี่ย ก็คือคนนี้อายุใกล้เคียงอยู่นะ
อือฮึ
คนนี้อายุใกล้เคียงอยู่
นี่เราเป้าตามอายุนะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ไม่รู้ว่าชื่อเล่นชื่ออะไร ชื่อพ่อชื่อแม่ของเขาชื่ออะไร อันนี้ต้องมาเทียบข้อมูลกันอีกที เดี๋ยวไปคุยกับเขาก่อน ก็เบื้องต้นได้เบาะแสมาว่าแม่ของพี่บอยเนี่ยชื่อเล่นเขาชื่อแหม่ม ไม่รู้ว่าคนนี้จะใช่หรือไม่ใช่ เดี๋ยวพอรับเสร็จปุ๊บแล้วเต้ยจะ เต้ยจะลองทำเป็นบอกว่า
ใช่เบอร์พี่แหม่ม
สวัสดีครับพี่แหม่มครับอะไรอย่างนี้นะ เผื่อถ้าถ้ามันใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็คือโอเคค่อยว่ากัน
คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความของ
อ๋อไม่ใช่
พี่แหม่มหรือเปล่าทำ
หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง
ผู้ชายนับสาม
โอเคนับสามก็แล้วกัน
ศูนย์ แปด หนึ่ง
ปิดเครื่องว่ะสงสัยวุ่นอยู่ปะหรือว่ามีคนโทรไปบอก
เฮ้ย ทำไม แล้วใส่เสื้อ <gasps> โทรกลับมาแล้วโทรกลับมาแล้ว สวัสดีครับพี่แหม่มครับ
ค่ะ